อันนี้ล่ะจ้ะทุกคน เพิ่นว่าสายตาอ่านกินเนาะจ้า ขับรถผ่านหน้าบ้านยายมื้อใดก็อยากกินตำบักหุ่งทุกเทื่อทุกเทื่อเลยจ้าเลยชวนกันกับน้องสาวแวะถามยายเบิ่งก่อนนะบักหุ่งเลาคือดกแท้
ก็
เลาบ่ขายบ่สิซื้อไปตำจ้า มื้อนี้สิพากันไปกินข้าวนาปู่อีกแล้วจ้ะหญิงเพิ่นคิดฮอดหลานเนาะค่ะ
ปู่
เพราะว่าหลานน้อยสิลงไปอยู่นำฉันช่วงปิดเทอม ลงไปอยู่สิบยี่สิบมื้อพู้นจ้ะทุกคน ก็เลยสิกินข้าวอยู่นาปู่บ่อยแหน่จักหน่อยเนาะค่ะช่วงนี้
ไป
แวะซื้อบักหุ่งนำยาย ยายก็ใจดีใจดีค่ะ ขายให้สองสามหน่วยแล้วแต่สิปิดเอาโลดนะคะราคาก็เป็นราคาไทบ้านถูกๆเนาะจ้ะ
คิด
แล้วหลังจากนั้นได้บักหุ่งแล้วก็ไปหาเครื่องตำดิบัดนี้หญิงเอ้ยตลาดชาวบ้านเพิ่นออกมาขายตอนเย็นๆ
ตัด
แดดร่มลมตกนะหญิง เพิ่นออกมาขายอยู่หน้าบ้านหญิงเอ้ย ผักหญ้าคาขิง พืชผักสวนครัวเพิ่นมีแต่แบบงามๆ มีแต่อันถูกหญิงนี่
ถึ
ผักหอมเปรย์ ผักโหระพา ต้นหอมผักชี เธอรู้บ่กำละเท่าไหร่กำละห้าบาทหญิงเอ้ย
กับ
แบกเมือก็บ่แพ้จ้าทั้งกล้วยหอกกล้วยหอมราคาก็แล้วแต่หวีเนาะจ้ะ
มี
ผักบงผักหวานมีทุกอย่างหญิงเอ้ย ฉันมาเลาะตลาดแบบซี้แล้วฉันรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยจั่งใดบ่รู้แหม
กระ
ได้ผักปลอดสารที่ชาวบ้านปลูกเอง แล้วก็ปริมาณบ่เอาเปรียบผู้บริโภค ส่ำกับแจกจ่ายกันกินฟรีๆซื่อๆก็ยังได้เนาะจ้ะทุกคน แล้วมันภูมิใจที่ได้อุดหนุนเพิ่นหั้นนะ อันนี้จะเป็นหมากหวดเนาะจ้ะ หมากหวดหญิงเอ้ย กำละสิบบาทดูหอมอยากให้ใบซาวแบบว่าบ่ต้องทอนพู้นล่ะ
เบิ่ง
โพดโพได้หลายแฮง หลากหลายอย่างแฮงจ้ะ ฉันอยากเลาะอยู่โดนๆ อยากคุยกับแม่ค้าเม้ามอยหอยสังอยู่เป็นชั่วโมงพู้นล่ะหญิง แล้วจักหน่อยก็ขับรถลงไปอีก ฉันจำชื่อตลาดนี้บ่ได้หญิง เพิ่นสิฮ้องว่าตลาดคลองอีหยังนี่แหละ ฉันลืมชื่อหญิงเอ้ย เม็ดหมากกระถินกองละห้าบาททุกคนเอ้ย มาซื้อซอยยายแหน่ ปอกเครื่องมือก็สิได้บ่ กองบักใหญ่บักเตขนาดนี้นะคะ ฉันก็เหมายายไปสองกอง ย่างเลาะไปอีกจักสองสามร้าน เห็นอีกเหมาอีก หมากกระถินฉันเต็มช่องฟรีซเลยหญิงเอ้ย บัดลงไปกรุงเทพนี่ อันนี้จะเป็นลำอ้อยหญิง อ้อยที่แบบตัดท่อน หญิงเอ้ยอย่าว่า เห็นหน้าตาอย่างนี้อ้อยหวานมาก หวานแบบหวานจับใจเลยจ้ะทุกคน ยายขายถุงละห้าบาทนะคะ มีสามถุง ก็เลยอุดหนุนยายไปสองถุง อีกหนึ่งถุงยายบอกว่าไม่คิดเงินหรอกแถมไปเลย เบิ่งโลดหญิงเอ้ย เพื่อเพิ่นสิพาอ้อยได้แต่ละถุงเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดกระถิน เป็นไข่ไก่ เป็นดอกแคอย่างละห้าบาทสิบบาทจ้าทุกคน
ยาก
ตลาดนี่อยู่ในหมู่บ้านของบ้านอากาศนี่แหละเด้อจ้ะทุกคน ถามชาวบ้านก็น่าจะรู้อยู่เนาะค่ะว่าแถวไหนถ้าเป็นคนพื้นที่ แต่ฉันเป็นคนอีกหมู่บ้านหนึ่ง ฉันอยู่บ้านนาเมืองนะหญิง ฉันก็เลยจำชื่อตลาดบ่ได้ น้องเคยแล้วก็บอกอยู่ดอกว่าตลาดอีหยังเนาะจ้ะ แต่ฉันลืมนะหญิง ว่าสิจดไว้อยู่ดิ ได้ข้าวได้ของครบแล้วนะคะ ก็ขับรถบึงไปนาปู่เลยจ้า ก่อนถึงนาปู่ย่าก็เตรียมอบข้าวจี่ไว้รอแล้วนะคะ ย่างปลาดุกกับข้าวจี่แล้วก็ย่างเนื้อแซ่บๆจ้า มื้อนี้เมนูที่คุยกันไว้เนาะจ้ะทุกคน ก่อนอื่นไอ้ชัยเหวงเพิ่นก็ไปเลาะชมบรรยากาศบ้านสวนของคุณปู่ก่อนเนาะค่ะ บรรยากาศยามแลงลมเย็นเย็นหญิง มื้อนี้น้องสาวฉันเป็นคนโชว์ฝีมือการตำบักหุ่งหญิงเอ้ย อย่าว่าเว้าบาปเถาะ เค็มแปรตายเกือบกินบ่ได้จนได้ไปตำครกที่สองเพิ่มข้าวปุ้นเข้าไป ข้าวปุ้นจนหมดเข่งหนึ่งหญิงเอ้ย โพดโพหมากโมหมากแตง ตอนแรกนางก็บอกให้ฉันตำอยู่ ฉันหั้นขี้คร้าน ฉันบอกว่าขอเป็นตากล้องกันแล้วกันมื้อนี้ เพราะว่าอยู่เฮือนนำอีแม่ก็ตำบักหุ่งสามครกสี่ครกแล้ว จั่งได้มากินข้าวอยู่นาปู่นี่เนาะจ้ะทุกคน เอาเค็มก็บ่เป็นหยัง ฝืนกินเอา มันจั่งกินบ่โปมเนาะ มาเด้อจ้ะทุกคน มากินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกัน บ่แซ่บก็สิอุตส่าห์ว่าแซ่บเอาดอก ย่างเนื้อของเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมข้าวจี่สูตรคุณย่าของน้องมีนานะคะ อร่อยมากทุกคน หอมๆมันๆนะคะ มาเด้อจ้ะทุกคน มากินข้าวแลงอยู่บ้านสวนแซ่บๆนำกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นย่างหมูนะคะ หมูที่เหลือจากวันนั้นแหละจ้ะทุกคน อร่อยมาก หอมมากนะคะ ย่างแบบเตาถ่านแบบบ้านๆ กินกันบรรยากาศยามตอนแลงริมสระแบบชิลๆ บ่เร่งรีบจ้าทุกคน บ่อยากคิดกลับไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯพู้นเลยเด้อหญิง ถ้าพอมีเงินมีคำแหน่ก็ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าซึมซับเอาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาของเฮายังบ่เต็มที่ ยังบ่เต็มปอดเลยหญิง อยากอยู่กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวดนๆเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นตำบักหุ่งบวกตำข้าวปุ้นนะคะ มันเค็มก็เลยไปตำมาตื่มกันจ้ะทุกคน ถ้าบ่ซั้นนี่กินบ่ได้อีหลีครกนี่ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าบ่ฮ้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี พากันได้หยังกินข้าวแลงเนาะจ้ะ มากินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อ มื้อนี้ไปแล้วหญิง ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮาเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ